ตัว ถ้าทำแบบแล้ว หมอที่ไม่ใช่ธรรมดา ถ้าทำไม่ได้ไปโกหกเขาเพราะเขาทำคือจะขายยาในตัวเอง ขายด้วยตัวเองแล้ว เพราะพิสูจน์เขาอะความจริง ใช่ไหม มันไม่ใช่ตาว่าจะพูดเลย แต่ผมมีศักยภาพที่ให้คนอื่นทำครับ ถูกไหม และถ้าทำออกมาในยาที่ตายไม่ได้ เวลาคันใช้ตรงนี้แต่มือ ใช้ตรงนี้แต่มือต้องสะอาด แค่นั้น เออ มีคนพอ มีกา แค่วันนี้เจอผมก็โชคดีเราใจผมไปเจอข้างล่างแค่สองกล่อง มันเป็นครับไม่ออกครับ ไปใช้ เอาไปด้วย
อยากจะให้เพื่อนๆได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศให้มากที่สุดนะครับ ที่นี่คือบ้าน ร้านอาหารท่าตำหนักนะครับ หรือเราเรียกว่าวังนาคิน นะครับ ที่เดียวกัน ก็จะเป็นที่สักการะ องค์เทพ อันนี้นะฮะ ท่าน ปู่ ศรีสุโธ ย่าปทุมมานะครับ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ รับประทานอาหารยังไม่พอนะครับ ก็ยังจะต้องมาใช้สถานที่เพื่อเคารพ สักการะ ในรูปแบบองค์ เทพองค์ธรรมในวาระต่างๆด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญ ท่านผู้ที่สนใจแล้วก็ ติดต่อผ่านเพจของพิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราเทวาลัย นะครับ ที่หรือวังนาคิน ได้เลยนะครับ วันนี้เอาแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวยงามนะครับ สวยงาม มาทานข้าวมาทานอาหารเย็นที่นี่วันนี้นะครับ ก็ อยากเรียนเชิญอยากให้ท่านผู้ที่สนใจในองค์เทพองค์ธรรมได้มาสักการะบูชานะครับ เขาก็จะมีกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ในพิธีในวาระต่างๆนะครับ ก็ติดตามได้ นะครับ วันนี้ขอ พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ เพื่อนๆที่รัก ทุกท่านได้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่สมบูรณ์ นะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ